คุณผู้ชมกลับมาพบกับ Madame Prisy นะคะ วันนี้ Madame Prisy อยู่ที่ตลาดนางเลิ้งนะคะร้านจิ๊บกี่เป็นร้านเป็ดย่างดั้งเดิมทานตั้งแต่เด็กๆเนาะมาทานตั้งแต่คุณตาคุณยายยังอยู่ปัจจุบันไม่มีใครอยู่แล้วสักคน นี่ น้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะเหลือแต่เป็ดย่างกับหมูแดงหมดดิฉันไม่กินหมูแดงอยู่แล้ว หมูกรอบหมดนี่ขนาดเป็ดตุ๋นยังไม่มีเลยค่ะมีแต่ น้ำแกง อย่างนี้ก็มีด้วยเพิ่งเคยเจอแต่ก็โอเคเนาะเราก็ต้องกินแหละ
ไม่ ตอนนี้เวลากี่โมงลองบอกสิคะ ว่าหมดแล้ว เป็ดก็หมดแล้วนะตอนเนี้ย
เที่ยง9 นาทีตอนแรกเดินเข้ามายังตกใจเลยถ้าเป็ดหมดแล้วก็ไปค่ะ
เป็ดหมดแล้ว เที่ยง9 นาที เออช้านิดนึงค่ะ ขอดูชิ้นเป็ดนิดนึง โอเค โอเค โอ้โห น่าฟินมากค่ะ
ขอพริกสักชิ้นหนึ่งนะเลี่ยน
ต้องดูดโค้กไหม
ไม่กำลังจะบอกว่าพริกอันนี้มันไม่เผ็ดกินได้เดี๋ยวจะสงสัยว่าทำไมเป็นคนกินไม่เผ็ดแล้วทำไมกินได้
อ่า
ขอชิมน้ำซุปนิดนึง
โอเค ยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็ดเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็มันก็เหมือนเดิมคือมันไม่ใช่เป็นนิ่มแบบสไตล์ MK เนาะมันคือเป็ดย่างอ่ะเป็ดย่างอ่ะมันก็
ย่างแบบโบราณ
เป็ดย่างแบบโบราณ เนื้อเป็ดก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปเพราะคุณคิดว่าคนที่มากินก็คงฟันดีอยู่อะไรเงี้ยมาดามไม่เป็นปัญหา ชิมเป็ดตุ๋น ปกติชอบเป็ดตุ๋นที่นี่มากเลยเนาะเสียดายอ่ะ
เสียดาย คราวหน้าต้องมาประมาณกี่โมงดี11 โมงนะ
ประมาณ11 โมงบางที10 โมงครึ่งก็มาแล้วนะถ้าร้านเขาเปิด กินอีกกินอีกอร่อย เนี่ยเห็นไหมชิ้นสับมาพอดีคำ แต่เคยมีนะมีอุบิเหตุมีอยู่วันหนึ่งเป็ดไม่มาส่งจากนครปฐมไม่มีเหมือนกันอ่ะเคยมาแล้วเคยเจอมาหลายรูปแบบค่ะ อร่อยอ่ะขายหมูกรอบ เดี๋ยวขอทานก่อนแล้วพาไปตลาดนางเลิ้งค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่